ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่เจ็ด เดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง จงเรียกใช้สิทธิอำนาจของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่เก้าถึงสิบ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงกราบพระองค์ พี่น้องคะ ในบทที่สามของพระธรรมกิจการ เราอ่านว่า เปโตรรักษาชายคนที่พิการแต่กำเนิด หลังจากนั้นเขาก็ออกแถลงการณ์ที่น่าตกใจ เขาพูดว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า กิจการบทที่สี่ข้อที่สิบสอง เปโตรกำลังอ้างถึงพระนามนั้น นั่นคือพระเยซู สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลก อยู่ในพระนามนั้น ดังนั้น เมื่อคุณกล่าวยืนยันการรักษา และสุขภาพของคุณ หรือสิ่งใดก็ตาม ในพระนามของพระเยซู คุณกำลังเร้าสิทธิอำนาจของพระองค์ คนที่เป็นง่อยสามารถเดินได้อีกครั้ง ในพระนามของพระเยซู แม้แต่แขนขาที่พิการ ก็ได้รับการฟื้นฟูในพระนามของพระองค์ ในมาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด พระเยซูตรัสว่า มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค เมื่อคุณร้องเรียกพระนามของพระเยซู วิญญาณชั่วจะวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ธรรมชาติทุกอย่างตอบสนอง ดังนั้น พี่น้องคะ จงมั่นใจที่จะใช้พระนามของพระเยซู และดำเนินชีวิตทุกวัน และโดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของพระองค์ นั่นเป็นมรดกของคุณ พระนามนี้ถูกมอบให้แก่คุณ เพื่อใช้และใช้ดำเนินชีวิต แม้แต่ในตอนนี้ จงรับกำลังเข้าสู่ตัวคุณ ในพระนามของพระเยซู ถ้าท่านป่วยหรือเป็นทุกข์ จงสมบูรณ์ จงหายในพระนามของพระเยซูเดี๋ยวนี้ จงชื่นชมยินดี และขอบพระคุณพระองค์ สำหรับการรักษาคุณ และปฏิบัติตามนั้น ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับฤทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู และสิทธิอำนาจที่ข้าพระองค์ต้องใช้พระนามนั้น ต่อสู้กับมัน ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และวิกฤตการณ์ของชีวิต ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในสุขภาพที่ดี ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะ และได้รับการสนับสนุนโดยฤทธิอำนาจ และสิทธิอำนาจของพระนามนั้น ในวันนี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงเรียกใช้สิทธิอำนาจของพระองค์ เพราะเมื่อคุณร้องเรียกพระนามของพระเยซู วิญญาณชั่วจะวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว และธรรมชาติทุกอย่างจะตอบสนอง ดังนั้นจงมั่นใจที่จะใช้พระนามของพระเยซู เพราะนั่นเป็นมรดกของคุณค่ะ พระนามนี้ถูกมอบให้แก่คุณเพื่อใช้และให้ดำเนินชีวิต ดังนั้นจงรับกำลังเข้าสู่ตัวคุณ ในพระนามของพระเยซู ถ้าท่านกำลังป่วยหรือเป็นทุกข์อยู่ จงสมบูรณ์ จงหายในพระนามของพระเยซูเดี๋ยวนี้ จงชื่นชมยินดี และขอบพระคุณพระองค์สำหรับการรักษาคุณและปฏิบัติตามนั้นนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์